ประเด็นการเมืองที่ร้อนแรงของเมื่อวานไม่ใช่เรื่องครม.นิ่งหรือไม่นิ่งยังไม่รู้ มีรายงานว่าทูลเกล้าและท่านนายกก็ไม่บอก
ค่ะ
เดี๋ยวประกาศก็รู้เองแต่ร้อนแรงกว่าคือเรื่องนี้ท่านผู้ชมหลังจากที่กกต.มีการเผยแพร่ เป็นข้อความแล้วภาพ ลักษณะก็คือเหมือนเป็นศูนย์แจ้งข่าวเท็จของกกต.
ค่ะ
บอกว่ายังไงโตน
คือออกประกาศเตือนนะคะ ตอนแรกโพสต์เป็น Facebook ก่อนนะคะโพสต์
อืม
Facebook เตือน
นี่ ศูนย์ต่อต้านข่าวเท็จกกต.ออกเอกสารข่าวระบุ
อ่ะ อันนี้เอกสารข่าว
การจูงใจชี้ชวนบุคคลมารวมกลุ่ม เพื่อเสนอตัวสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวปีหกเจ็ด อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย ไม่สามารถจูงใจหรือชี้ชวนบุคคลให้สมัครเป็นสวได้โดยสรุปเป็นอย่างนี้ ข้อความเดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าไปดูอันนี้เป็นประกาศเป็นทางการในเวลาต่อมาแต่ก่อนหน้าเนี่ย มันมีกรณีอย่างที่บอกไป ว่าประกาศอย่างนี้เลย
ประกาศใน Facebook ก่อนค่ะ กราฟิกจะเขียนเลยว่าไม่สามารถจูงใจ หรือชี้ชวนบุคคลให้สมัครเป็นสวได้
ข้อความระบุว่าตามที่มีกลุ่มบุคคล
และตัวแทนองค์กรจัดแคมเปญให้มีการจูงใจชี้ชวน รวบรวมบุคคลจากหลากหลายอาชีพรวม ยี่สิบ กลุ่ม ให้เป็นผู้เสนอตัวสมัครเข้ารับเลือกให้เป็นสมาชิกวุฒิสภา ในระดับอำเภอจังหวัดประเทศ ตามที่ปรากฏในเว็บไซต์และสื่อสังคมออนไลน์ประเภทต่างๆมีบุคคลที่ประสงค์จะสมัครเข้ารับการเลือกให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาจำนวนมาก
ปรากฏว่า ไปกรอกข้อมูลส่วนตัว
จุดยืน วิสัยทัศน์ และข้อมูลอื่นๆ ลงในเว็บไซต์และสื่อสังคมออนไลน์
เพื่อ
เพื่อให้ผู้จัดแคมเปญทำการรวบรวมรายชื่อผู้สมัคร เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ของตนเอง อันเป็นการจัดตั้งบุคคลให้มาเป็นผู้สมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา
แล้วก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวนี้
อาจเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมาย จึงขอแจ้งให้ผู้ประสงค์จะสมัครเข้ารับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา อย่าได้ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด หรือกรอกข้อมูลส่วนบุคคล รวมทั้งจุดยืนของตนเอง ให้เผยแพร่และปรากฏอยู่ในเว็บไซต์หรือสื่อสังคมออนไลน์ใดๆ
แล้วก็บอกด้วยว่ารวมข้อเท็จจริงไว้แล้วนะ
สำนักงานกกต.รวบรวมข้อเท็จจริงข้อมูลและพยานหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นความผิดหรือมีคนมาร้องเรียนจะดำเนินการตามบทบัญญัติกฎหมายทันที
อืม
แล้วก็ประโยคสุดท้ายยังย้ำ ขอให้ยกเลิกและยุติการกระทำดังกล่าว
เราทราบกันใช่ไหมก่อนหน้านี้คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและบรรดาคณะก้าวหน้าออกแคมเปญ
ค่ะ
จูงใจไม่ใช่จูงใจชักชวนให้ผู้คนมาสมัครรับเลือกตั้งเป็นสว
หนึ่งครอบครัวหนึ่งสว
โดยที่ประกาศว่ามา แล้วจะได้มาต่อต้านกับระบบที่คุณธนาธรกับคณะเชื่อว่าน่าจะมีการจัดตั้ง
ค่ะ
เพื่อให้มีคนมาสมัครมากๆแล้วไปเลือกคนที่เหมาะสม สวเป็นระบบที่ ประชาชนทั่วไปไม่มีโอกาสเลือก
ค่ะ
คนมีสิทธิ์เลือกจะต้องเสียค่าสมัคร สองพันห้าร้อย
ก็คือต้องเป็นคนสมัคร
แล้วเข้าไปสมัครเป็น ยี่สิบ กลุ่มอาชีพแล้วระดับอำเภอก็จะเลือกคนในกลุ่มอาชีพตัวเองระหว่างผู้สมัครด้วยกัน แล้วจากนั้นก็เลือกไขว้
ค่ะ
ระหว่างผู้สมัครคนละกลุ่มอาชีพ แล้วจากนั้นขึ้นไประดับจังหวัด
จังหวัด
แล้วก็มาระดับประเทศในรูปแบบเดียวกันเพราะฉะนั้น ประชาชนคนทั่วไป ไม่มีสิทธิ์ถ้าไม่ได้สมัคร ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องของผู้สมัครโดยแท้ คุณธนาธรเนี่ยรณรงค์ออกไปตามจุดต่างๆที่ไปมาแล้วก็อย่างเช่นทางเหนือที่เชียงใหม่ ไปทางสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
ได้ ไปทางใต้
มาสมัครกันไม่อย่างนั้น จะไม่หลุดพ้นจากระบอบเดิมสวจะมีบทบาทสำคัญ ในชุดต่อไปเนี่ยก็หมายความว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ ต้องใช้เสียงสวเจ็ดสิบคนเป็นอย่างน้อย
หนึ่งในสาม
อำนาจในการเลือกองค์กรอิสระในห้าปีจากนี้เป็นต้นไปเสียงข้างมากในองค์กรอิสระสำคัญทั้งสิ้นอย่างนี้เป็นต้น ขณะเดียวกัน ก็มีเว็บไซต์ที่ชื่ออะไรนะ
ซีเนตหกเจ็ด ดอท คอม
เอ่อเข้าใจว่าไอลอ
ค่ะ
เป็นการรวบรวมใครไม่ใช่รวบรวมเขาเปิด
อืม
แล้วใครที่จะสมัคร
เข้าไปกรอก
เข้าไปกรอก ไปกรอก แล้วเผื่อคนที่สมัครในแต่ละอำเภอ จะได้เข้าไปดูว่าเออมีใครบ้าง
อ่า เป็นข้อมูลสำหรับประกอบการตัดสินใจเลือก
อ่ามีใครบ้างแล้วเราจะได้ถ้าเกิดเราเป็นคนสมัคร เราจะได้เลือกถูก
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นวันนั้นเข้าไปดูหน้ากันเป็นใคร
อืม
ยังไง เข้าใจว่าเนี่ยมันมีเว็บไซต์ ขณะที่คุณธนาธรก็มีแคมเปญ
ค่ะ
อย่างที่บอก กกต.ระบุในเอกสารอย่างที่ว่านี้ว่า กลุ่มบุคคลและตัวแทนองค์กรจัดแคมเปญ
ให้มีการจูงใจชี้ชวนรวบรวมบุคคลเสนอตัวสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา
แล้วก็ให้มีการไปกรอกข้อมูลส่วนตัวจุดยืนวิสัยทัศน์และข้อมูลอื่น ลงในเว็บไซต์สื่อของออนไลน์เห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เมื่อวานนี้ ไอลอต้องมา ไอลอนี่มาก่อนเลยท่านผู้ชมฮะบอกว่ายังไง ไอลอโต้กกต.วันนี้กำลังออกข้อมูลเผยแพร่เท็จนะ
ใช่ คือตอนนั้นนะคะที่กกต.โพสต์ Facebook ผ่านทางเพจกกต.ใช่ไหมคะ มันยังไม่มีระเบียบกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวของสวออกมา
อืม อืม
พอยังไม่มีระเบียบออกมาไอลอเขาก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลเท็จยืนยันว่าการทำการเผยแพร่ข้อมูลที่ทำกันอยู่เนี่ยไม่ผิดกฎหมายค่ะ
โดยไอลอระบุว่าศึกษาพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวโดยละเอียดแล้วไม่พบมีข้อห้ามอยู่ในมาตราไหนหรือบทไหน ใกล้เคียงที่สุดก็คือ
การวางเงื่อนไขเรื่องการแนะนำตัวผู้สมัครสว
ซึ่งกฎหมายเปิดทางให้กกต.เป็นคนกำหนดเงื่อนไข
แต่ระเบียบกกต.เกี่ยวกับการแนะนำตัวของผู้สมัครก็ยังไม่ได้ประกาศใช้ณเวลาที่ไอลอว์เขาโพสต์นะคะ
เพราะฉะนั้นจะมาสรุปอย่างนี้ได้ยังไง
อืมเขาก็เลยคาดเลยคาดสีแดงบนข้อมูลของกกต.อีกทีหนึ่งว่ากกต.เผยแพร่ข้อมูลเท็จ
และแน่นอนคณะก้าวหน้าคุณช่อพรรณิกาวานิชเมื่อวานนี้ว่ายังไงตูน
คุณช่อ
มีความดุเดือดเลยทีเดียวนะ
ค่ะคุณช่อบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่กระทบกับแคมเปญของคณะก้าวหน้านะคะ
คุณช่อ มันจะผิดตรงไหนชวนคนมาลงสมัครสว
และก็ย้ำว่าคณะก้าวหน้าไม่ได้เป็นคนจัดทำ ซีเน็ต หกเจ็ด ดอท คอม
อืม
คนที่ทำคือภาคประชาสังคมค่ะแต่ก็มองว่าการทำแบบนี้กกต.เล่นการเมืองซะเองหรือเปล่าค่ะ
อืม อืมคือข้อที่หนึ่งคุณช่อบอกกกต.เอาสองเรื่องที่ไปรวมกัน
คุณ อืม
และขณะเดียวกันดูข้อกฎหมายแล้วมันไม่ผิดตรงไหน เชื่อว่ากกต.พุ่งเป้าที่เว็บเซเน็ตหกเจ็ด
ค่ะ
เพราะได้ยินแว่วๆ กลัวสวสีส้มหรือเปล่า กลัวว่าจะได้เยอะหรือเปล่า เลยมีความพยายามประหลาดประหลาด ท่านผู้ชม แล้วบอกเลย ถ้าภาคประชาชนที่ทำเว็บเซเน็ตหกเจ็ด ถูกดำเนินการโดยกกต.อย่างที่มีลักษณะออกมาคมอ่ะใช้คำว่า ขู่ขู่แบบเนี้ย
คือคุณช่อบอกว่าทำให้กลัวน่ะ
เพราะฉะนั้น ร้องศาลปกครองเลย
แนะนำเลยค่ะอันดับแรกอาจจะถามตรงกกต.หรือฟ้องศาลปกครองเพราะไม่ควรจะให้องค์กรอิสระลุแก่อำนาจ
ในส่วนคณะก้าวหน้าเองไม่ได้ผิดอะไรก็ทำแบบกกต.
อืม
เชิญชวนคนให้มีส่วนร่วมทางการเมือง
ภาพรวมเนี่ยตอนอ่านระเบียบเราก็รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้กระทบกับแคมเปญโดยเฉพาะแคมเปญสวประชาชนของคณะก้าวหน้าแต่ในขณะเดียวกันกกต.ก็ออกโพสต์ Facebook มาซึ่งตัวโพสต์ Facebook นี้เนี่ยระบุชัดเจนว่าการรวมกลุ่มกันแสดงตัวในหน้าเว็บไซต์เนี่ยไม่ถูกต้องแล้วกกต.เก็บข้อมูลไว้แล้วมีการข่มขู่ในทำนองว่าถ้าไม่หยุดการกระทำก็จะถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายเอาให้ชัดนะคะก็คือไม่ใช่แคมเปญของคณะก้าวหน้าแต่กกต.กำลัง พุ่งเป้าไปที่เว็บไซต์ ซี เน็ต หกเจ็ด คำถามก็คือว่ากกต.ใช้อำนาจอะไรเพราะว่าในระเบียบของกกต.ที่ออกมาในวันเดียวกันเนี่ยไม่มีข้อไหนเลยนะคะที่บอกว่าห้าม ซี เน็ต หกเจ็ด ไม่สามารถที่จะตีความได้เลยว่าเว็บไซต์ ซี เน็ต หกเจ็ด จะไปผิดระเบียบของกกต.ในข้อไหนทั้งสิ้นทำให้ตั้งคำถามได้ต่อไปว่าแล้วกกต.เอาอำนาจใดตามกฎหมายข้อไหน มาบังคับใช้ตาม Facebook นี้ที่บอกว่าจะถือเป็นการทำที่ผิดกฎหมายซึ่งดิฉันก็ไม่รู้ว่าโพสต์ Facebook นี่มันมีผลบังคับใช้ทางกฎหมายได้ยังไงนะคะถึงแม้มันจะเป็นโพสต์ Facebook ของเว็บไซต์เอ่อของโซเชียลมีเดียของกกต.ก็ตาม ถ้ากกต.บอกว่ามันผิดกฎหมายดิฉันคิดว่าเรื่องนี้ กลายเป็นการจงใจทางการเมืองแล้วนะคะมีความกังวลอะไรหรือเปล่าว่ากลุ่มทางการเมืองใดที่จะได้ประโยชน์ จากเว็บไซต์นี้จึงมีความพยายามที่จะขัดขวางตอนนี้กกต.เองหรือเปล่ากำลังเล่นการเมืองกับเรื่องนี้ไม่ใช่ฝั่งประชาชนดิฉันก็ได้ยินข่าวลือมาเนาะว่ามีความกังวลมากเรื่องสวสีส้มนะมีความกังวลกันว่า เดี๋ยวจะได้มาเยอะแล้วก็พยายามหาช่องทางที่จะสกัดกั้นโดยการให้ใบแดงกลุ่มคนเหล่านี้มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยคุณจะไปให้ใบแดงคนได้อย่างไรมันก็เลยเกิด การพยายามอะไรกันประหลาดประหลาดขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้สิ่งที่มันถูกกฎหมายกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายให้ได้กกต.ต้องตอบก่อนว่าเวลาที่บอกคนที่ไปลงในสี่หกเจ็ดนี่ผิดกฎหมายเนี่ยผิดข้อไหนเพราะว่าระเบียบของคุณเองที่ออกมาในวันเดียวกันเนี่ยไม่ได้ระบุห้ามอะไรไว้เลยส่วนการรณรงค์ของคณะก้าวหน้ายังไงก็ดำเนินต่อไปเพราะว่าไม่มีอะไรผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะเชิญ
ท่านผู้ชม นี่ ก็ยืนยันว่าของคณะก้าวหน้าที่รณรงค์ให้คนมาสมัครเดินหน้าขณะที่กรณีเซเนตหกเจ็ด มันยังไม่ออกนะระเบียบแล้วมาบอกว่าผิดตรงไหน
อืม
รู้รวมรวมรวมข้อมูลเอาไว้แล้ว
ค่ะ
มันผิดตรงไหน แล้วก็ยังมีคนไปดูพิจารณาพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวไอ้ที่จะมีบทลงโทษเนี่ย
ค่ะมาตรา
มันคือมาตราเจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันดูแล้ววงเล็บหนึ่ง สอง สาม สี่มันไม่มีตรงไหนเนี่ยที่มันมาโยงกับกรณีนี้
อืม คือใน สี่ ข้อที่กำหนดออกมาว่าถ้าทำผิดเนี่ยจะมีโทษตามกฎหมายเนี่ยนะคะ มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ มันจะมีเอาง่ายๆนะคะ ข้อหนึ่งก็คือเหมือนกับซื้อเสียงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด ข้อสองก็คือจัดมหรสพการรื่นเริง ข้อสามคือจัดเลี้ยง ข้อสี่หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จ หรือจูงใจให้เข้าใจผิด อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือ สี่ ข้อนะคะ ที่บอกว่าถ้ากระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ จูงใจให้สมัครเข้ารับเลือก อย่างเงี้ยถือว่าจะผิด มีโทษจำคุก หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งด้วย
ขณะที่ท่านผู้ชม ก็ในที่สุดระเบียบก็ออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้
ค่ะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานช่วงค่ำๆค่ะ
ซึ่งนั่นก็แปลว่าจะมีผล ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศก็หมายถึงเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา
วันนี้ ใช่ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด มีผลวันนี้ก็ต้องนับเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ในระเบียบนี้ก็คือระเบียบกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกตั้งสว มันก็ต้องมาพินิจว่า กรณีแนะนำตัวในเซเนตหกเจ็ด
ผิดไหม
ผิดไหม
อ่า
อ่ะถูกไหมกกต.เป็นคนออกระเบียบว่าจะแนะนำตัวยังไง
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งคำจำกัดความในระเบียบนี้ระบุการแนะนำตัวหมายความว่าการบอกชี้แจงหรือแจกเอกสาร เพื่อให้ผู้สมัครอื่นรู้จัก เอกสารแนะนำตัวหมายความว่า
กระดาษหรือวัสดุอื่นใดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการแนะนำตัว
การแนะนำตัวด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์
หมายความว่าการแนะนำตัวที่กระทำขึ้นโดยผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดหรือบางส่วน หรือการใช้ระบบคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์เพื่อแนะนำตัว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่แก่ผู้สมัครอื่นในการเลือก
ก็หมายถึงต้องมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่กับผู้สมัครอื่นในการเลือก
ค่ะ
แล้วระเบียบข้อที่ห้าระบุ ผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสวสามารถแนะนำตัวตามระเบียบนี้ได้ตั้งแต่วันที่ระเบียบนี้มีผลบังคับก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
ผู้สมัครสามารถให้ผู้ช่วยเหลือผู้สมัคร
ช่วยเหลือผู้สมัครในการแนะนำตัวได้
และให้ถือว่าเป็นการแนะนำตัวกลัวของผู้สมัครเอง
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมเหมือนสส
มีผู้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
มีผู้ช่วยหาเสียงแต่นี้ห้ามหาเสียง
อ่า ค่ะ
ช่วยแนะนำตัวและให้ถือเสมือนเป็นผู้สมัครเอง ข้อที่เจ็ดอันนี้สำคัญ
การใช้เอกสารแนะนำตัวของผู้สมัครให้ใช้เอกสารไม่เกินขนาด เอ สี่ สามารถระบุข้อความเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว ใส่รูปถ่ายของผู้สมัคร ประวัติการศึกษาประวัติการทำงาน หรือประสบการณ์ในการทำงานในกลุ่มที่สมัครเท่านั้น ไม่เกินสองหน้า
ละเอียดมาก
อืม
ข้อที่หนึ่งห้ามเกินสองหน้าขนาด เอ สี่
ค่ะ
ข้อที่สองเฉพาะข้อมูลส่วนตัวรูปถ่ายประวัติการศึกษาประวัติการทำงานหรือประสบการณ์
และ อืม ประสบการณ์
ในการทำงานในกลุ่มที่สมัครเท่านั้น
ค่ะ
เป็นต้นว่าผมสมัครกลุ่มเกษตร
อืม
ผมใส่ได้เฉพาะประสบการณ์การทำงานกลุ่มเกษตร
ใช่
แม้ผมอาจจะเคยเป็นผู้ประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามที
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะข้อแปดสิ
ข้อ แปด ผู้สมัครสามารถแนะนำตัวโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเอง
ด้วยตนเอง
โดยให้ใช้ข้อความตามเอกสารแนะนำตัวข้อ เจ็ด ข้อตะกี้ค่ะ และเผยแพร่แก่ผู้สมัครอื่นในการเลือกเท่านั้น
อ้าว นั่นแปลว่าทางเว็บไซต์อิเล็กทรอนิกส์เฟซบุ๊ก
อิเล็กทรอนิกส์ได้
อะไรก็ตามที
ด้วยตนเอง
ด้วยตนเอง
ค่ะ
แล้วภายใต้เงื่อนไขสองหน้าอย่างที่ไล่เรียงไป
สองหน้า เอ สี่ ที่ว่า
แล้วให้เผยแพร่แก่
ผู้สมัครอื่นในการเลือกเท่านั้น
อันนี้ยากมาก เพราะอิเล็กทรอนิกส์เรามีเว็บไซต์ Facebook อ่ะข้อที่หนึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าผู้สมัครอื่นเป็นใคร
<laughs> เราจะต้องเห็นแค่เฉพาะผู้สมัครอื่นด้วย
อ่ะ ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งท่านผู้ชมนับแต่วันกฤษฎีกาให้มีการเลือกวุฒิสภามีผลและการใช้บังคับจนกระทั่งประกาศผลการเลือก
ค่ะ
ห้ามแนะนำตัวดังต่อไปนี้
ค่ะ
ข้อสำคัญเป็นต้นว่าข้อสอง
ค่ะ
ห้ามผู้ประกอบวิชาชีพวิทยุวิทยุโทรทัศน์สื่อมวลชนหรือสื่อโฆษณา
อย่างเช่นนักแสดงนักร้องนักดนตรีพิธีกรใช้ความสามารถหรือวิชาชีพเพื่อเอื้อประโยชน์ในการแนะนำตัว
อ่ะเป็นต้นว่าผมมาแนะนำใครนี่อาจจะซวยได้นะผู้สมัคร ถูกไหม
ค่ะ
เขาห้ามนะ แจกเอกสารแนะนำตัวโดยเอาไปวางโปรยหรือติดในที่สาธารณะ
ก็ไม่ได้นะคะ
คำถามของผู้สมัครก็คือแล้วจะไป คือก็เข้าใจนะมันไม่เกี่ยวกับประชาชน แต่เราจะรู้ยังไงว่าเฉพาะผู้สมัครในกลุ่มเราเท่านั้น
เออใช่เพราะว่า
เอาไปให้มันยังไง
วางก็ไม่ได้นะ วางไม่ได้ โปรยไม่ได้ ติดประกาศในที่สาธารณะก็ไม่ได้ค่ะ
ห้ามแนะนำตัวทางวิทยุโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงเคเบิลทีวีหรือสื่อสิ่งพิมพ์รวมถึงการให้สัมภาษณ์
แก่สื่อมวลชน แก่นักข่าวหรือสื่อโฆษณา ซึ่งเผยแพร่ผ่านบริการแพลตฟอร์มดิจิทัล
ข้อสิบสอง
ห้ามผู้สมัครยินยอมให้ผู้สมัครอื่นกรรมการบริหารพรรคการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งอื่นใดในพรรคการเมืองสสสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเข้ามาช่วยเหลือผู้สมัครไม่ว่ากรณีใดๆ
อาพรรคการเมืองนักการเมืองเรารู้อยู่แต่กรณีห้ามยินยอมให้ผู้สมัครอื่นอันนี้มีปัญหาละ
ค่ะ สมัครอื่นก็ไม่ได้
ผู้สมัครอื่น เป็นต้นว่าผมไปสมัครในกลุ่ม แล้วผมบอกเฮ้ยนั่นมันดีนะ
อืมไม่ได้ค่ะอันนี้ถือว่ายินยอมให้มาช่วยเหลือไม่ว่าในกรณีใด
หมดหรือยัง
ๆหมดแล้ว
อ่าเป็นละเอียด
ค่ะ
เป็นบทที่ละเอียดละออ และเมื่อคืนที่ผ่านมาที่บอกไป ไอลอก่อนเที่ยงคืนเขาบอกเลย ผู้ที่ประกาศตัวสมัครสวหกเจ็ดอยากส่องเพื่อน
ค่ะ
ให้รีบทำไปในห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีของเมื่อคืนนะ
เนื่องจากมีข่าววงในส่งต่อกันว่าจะมีการออกระเบียบฉบับใหม่ของกกต.ให้มีผลทันทีเพื่อจำกัดการแนะนำตัวของผู้สมัครสวทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์
และแน่นอนเช้านี้เราตรวจสอบเว็บไซต์เซเนตหกเจ็ด
ค่ะ
ปรากฏเว็บขึ้นประกาศบอกว่าเนื่องจากความไม่ชัดเจนของระเบียบกกต.
ข้อมูลผู้เตรียมสมัครสวยังเข้าถึงไม่ได้ชั่วคราว
ปิดแล้ว
เดี๋ยวปิดแล้วแต่ชั่วคราวแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะกลับมา
เมื่อคืนที่ผ่านมากกต.ก็ออกเป็นประกาศเป็นทางการอย่างที่บอกไป เนื้อหาโดยรวมก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ
อืม
มีกลุ่มบุคคลดำเนินการจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการแนะนำตัวของผู้ประสงค์จะลงสมัครเป็นสว
และ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆ
อืม
รวมถึงการรวมกลุ่มจัดกิจกรรมต่างๆของบุคคลที่ประสงค์จะลงสมัครก่อนระเบียบว่าด้วยการแนะนำตัวจะมีผลใช้บังคับ
สรุปสุดท้ายก็คือได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้แล้วนะ
รวบรวมหมดแล้วค่ะทั้งการจัดทำข้อมูลแนะนำตัวในสื่อออนไลน์และการรวมกลุ่มจากกิจกรรมต่างๆหากพบว่าเข้าข่ายความผิดจะดำเนินการตามกฎหมาย
อืม ขณะที่เมื่อเช้านี้ คุณไอติมพนิษฐ์วัชรศิลป์โฆษกของพรรคก้าวไกลก็โพสต์ข้อความ อ่าท่านผู้ชม ปัญหาตอนนี้ก็คือประกาศออกมาเมื่อคืนเกี่ยวกับระเบียบการแนะนำตัวคุณพนิษฐ์บอกน่าผิดหวัง แม้ทุกคนจะรู้ดีว่า คือ
การคัดเลือกสวเนี่ยมันยังห่างไกลจากการเลือกตั้งแต่ว่าระเบียบที่เปิดกว้างต่อการมีส่วนร่วมทั้งของผู้สมัครและประชาชนจะช่วยทำให้เกิดการแข่งขันที่เสรีและเป็นธรรมมากขึ้น
คือมันต้องให้ข้อมูลเพื่อว่าการตัดสินใจแต่ระเบียบที่ออกมาลักษณะเนี่ยปิดกั้นแล้วแคบลง อย่างที่เราไล่เรียงไปนั่นแหละ
ค่ะ
คุณพลิตก็เรียกร้องเนี่ยนะท่านผู้ชม ให้มีการแก้ระเบียบนี้
คือคือเรียกร้องให้แก้แต่ถ้าแก้ไม่ทันสิ่งที่ผมจะต้องเรียกร้องให้กกต.ยืนยันก็คือกกต.จะเผยแพร่เอกสารแนะนำตัวของผู้สมัครสวทุกคนทุกกลุ่มอาชีพทุกอำเภอผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันกกต.ที่ประชาชนทุกคนเข้าถึงได้ทันทีที่มีการประกาศรายชื่อผู้สมัครตามที่ตัวแทนกกต.เคยชี้แจงและให้คำมั่นสัญญาไว้
ถ้าแก้ไม่ทัน นั่น นั่น
กับกมธ.พัฒนาการเมืองเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมหรือเปล่า
เอาหลักฐานเป็นคลิปด้วย สรุปก็คืออ่ะถ้าอย่างนั้นกกต.ต้องเปิดเอง
คุณต้องมีแพลตฟอร์ม
เซเนตหกเจ็ดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่กกต.ต้องเปิด
แล้วต้องใช้ได้ทันทีที่มีการประกาศรายชื่อผู้สมัคร
ร้อนแรง